สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูแว่นTechnofarm ความรู้ดีๆ ที่เรามีให้คุณในทุกทุกวันนะครับ อ่า อี พี อย่างที่บอกครับ ตั้งแต่แถวแถวสามสิบ ขึ้นมา มันจะเป็นเวิร์กช็อปนะ ทฤษฎีมันก็จะไม่ค่อยมี เพราะเราหยิบทฤษฎีมาใช้ละ เราพูดรวมๆเลย เราจะพูดศัพท์ปึ้ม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 ไปเลย นะครับ แต่เฮ้ยพี่อะไรวะค่า อี ซี อะไรวะ พี เอช ไปดูแรกๆครับ เราคุยกันรู้เรื่องแล้วสำหรับคนที่ตามผมมาก็ตามต่อไปครับผม อ่า เมื่อวาน เราได้ทำการผสมสารละลายสูตรเสมอนะ สิบหก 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 ผสมแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมีทฤษฎีอะไร ใช้หลักการตวงวัดง่ายๆนะครับ หยิบมาหยิบมือหนึ่ง ลงไปละลายดูซิ วัดค่า อี ซี ขึ้นมาเท่าไหร่ เมื่อวานค่า อี ซี มันประมาณสัก พันสองเนาะ สิบสอง ประมาณ สิบสอง กว่าๆนะครับ สิบสอง มิลลินะ มิลลิซีเมนต์หน่วย หน่วยมัน มัน เครื่องนี้มันมีสองหน่วย มีมิลลิกับไมโครนะครับ ถ้าเป็นมิลลิ เอ่อ ค่า อี ซี ที่เราจะทำการให้ปุ๋ยเนี่ย ไม่ว่าจะให้พืชไฮโดรโปนิกส์ หรือว่าจะให้ปุ๋ยแบบพืชแบบจีโอโปนิกส์นะครับ ปลูกในกระถาง ก็จะใช้อยู่ประมาณ สอง มิลลิซีเมนต์ หรือ สองพัน ไมโครซีเมนต์นะครับ สองถึงหนึ่ง ก็ได้ แต่วันนี้ผมจะทำแค่หนึ่งแล้วกัน เนื่องจากพืชมันยังไม่โต เราลองก่อนเนาะ เออ แบบเหมือนเด็ก เด็กแม่งกำลังโตอ่ะ แล้วให้มันกิน ส้มตำพริก ยี่สิบ เม็ดอย่างเงี้ย มันไม่ไหวเว้ย มันไม่ไหว ผู้ใหญ่เรากินได้ใช่ไหม รสชาติดี อร่อย สดชื่น แต่ถ้าเด็ก เฮ้ย พริก พริกสองเม็ดก่อนไหม ค่อยๆให้ปุ๋ยครับ ค่อยๆให้ หลังจากที่เราปลูกด้วยน้ำมาแล้ว เรารันน้ำเนี่ย น้ำที่เราใช้คือน้ำประปา เราคุยกันแล้วนะ น้ำประปามัน สามร้อย ไมโครนะ นะ เราพูดงี้ก่อน สามร้อย ไมโคร หรือ ศูนย์จุดสาม มิลลิ ก็ใช้ได้นะ พืชใช้ได้ไม่มีปัญหา น้ำประปาก็มีคลอรีนครับ คลอไรด์พืชก็เอาไปใช้งานได้ โอเคไหม ทีนี้เราจะให้ไป ให้ ให้ปุ๋ยในรูปของปุ๋ยสารละลายละ เราทิ้งไว้ข้ามคืนหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเราเจออะไรบ้างนะครับ อ่า หลังจากที่เราจะเซตจะวัดเครื่องก่อนเราก็ต้องตั้งใช่ไหมฮะ ให้มันเป็นศูนย์ ไมโครซีเมนต์ อุณหภูมิ ยี่สิบแปดจุดห้า วัดเลย เมื่อวาน สิบสอง ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงฮะ แตกตัวมาเป็น สิบสามจุดหก เห็นไหม มันยังแตกตัวได้อีกนะ ไอ้ปุ๋ยเคมีที่ลงไปอ่ะ ไอ้ปุ๋ยเม็ดสีฟ้าเนี่ย โอเคไหมครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องรังเกียจนะฮะ เคมีอินทรีย์ แดกไปเถอะฮะ เราเกิดมาได้นี่ก็เพราะเคมีฮะ <laughs> เราแดกเคมีกันทุกวัน ไม่ต้องซีเรียสครับ มันเป็นธาตุ เออ คิดง่ายๆ มันเป็นธาตุของปุ๋ยเท่านั้นเอง เราเกษตรเนาะ เราก็มีทั้งอินทรีย์ อันอินทรีย์เนาะใช้ร่วมกัน เพราะว่าบางอย่างมันมีธาตุตัวนั้น อินทรีย์เราเราใช้เบสตัวนี้เราอยากจะเร่งตัวนี้ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอืมให้พืชมันโตอย่างเดียวให้ธาตุให้พืชมันโตส่วนแมลงอยากแดกแดกไปถ้าแดกเยอะเดี๋ยวมึงมีเรื่องกับกูแน่นอนนะครับอยากกินกินไปเรามีวิธีใช้พวก ใบยาสูบในการไล่แมลงนะใช้ให้พวกแฟบผงซักฟอกอะไรพวกนี้ในการไล่แมลงก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วเราใช้แฟบผงซักฟอกในการปลูกพืชด้วยนะ <laughs> อย่าลืมนะมันมีซัลเฟอร์นะใช้ได้ใช้ได้ ไอ้ผักตบชวามันยังโตเลยโตไว้พวกนี้นี่แหละเออ น้ำซักผ้านี่แหละตัวดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาน้ำซักผ้ามาปลูกพืชกันดีกว่า นะครับอ่าผมวัดมาได้ สิบสามจุดหก แต่ที่ผมจะใช้จริงๆคือหนึ่ง หนึ่งมิลลิโอเคไหมวันนี้ เราก็ทำไงอยากคิดง่ายๆโง่ๆเลยเอ๊ะสิบสาม สิบสามจะเป็นหนึ่งก็ต้อง น้ำประมาณสักสิบสามเท่าแล้ววะสิบสามเท่าอ่ะลองดูดิสิบสามเท่าสิบเท่าได้ไหมดูง่ายกะง่ายดี อ่าแล้วเราลองวัดค่า พี เอช ครับ พี เอช ออกมา หกจุดสี่ เฮ้ยพอปลูกได้นี่หว่า พี เอช ที่เหมาะกันพอปลูกประมาณหกถึงเจ็ดผมให้ประมาณ หกจุดห้า เนี่ยกำลังดี หก หกจุดห้า เนี่ยกำลังดีไม่มีปัญหานี่ใช้ได้ อ่าเตรียมแก้วเลยฮะหาแก้วแถวนั้นน่ะสกปรกยังไม่เป็นไร มันเป็นดินเป็นน้ำไม่เป็นไรไม่ต้องล้างเสียเวลาวันนี้ทำงานกลับมาก็เหนื่อยแล้วนะครับมาอย่างนี้เลยง่ายๆนี่ เออกางออกมา เสร็จแล้ว เราก็ ทำการ เทน้ำลงไปผมแบ่งแก้วไปสักมองมองใช้การมองล้วนเลยนะแบ่งลงไปสักสิบส่วนวะเอาวะ ลองแบ่งดูสิบสามหาแบ่งสิบก็ต้องเหลือประมาณสัก หนึ่งจุดสาม แล้ววะแถวๆนั้นแหละถูกไหมเริ่มต้นสิบสามแบ่งสิบส่วน แบ่งออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไปไอ้น้ำมันก็มีสารละลายอยู่ ศูนย์จุดสาม ช่างแม่งช่างแม่งคิดว่าเป็นศูนย์เอาเลยครับ ผมก็แบ่ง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 มาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ่อเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมภาพรันไปเรื่อยนะผมก็เห่าภาพไปเรื่อยนะ <laughs> ดูไปเรื่อยๆครับภาพมันจะหมุนไปเรื่อยๆเพื่อความไม่น่าเบื่อฮะมาน่าเบื่อกับเสียงผมอย่างเดียวรายการผมเหมือนรายการวิทยุฟังคนแก่เล่าไม่มีอะไรฟังก็ลองมาฟังผมดูแล้วกันและถ้าผมทำตามสัญญาผมรักประเทศไทยผมจะปลูกต้นไม้วันละหนึ่งต้นอย่างน้อยนะครับ อ่าผมได้ทำให้เพื่อนเห็นแล้วนะครับผมทำทุกวัน อ่ะ มาครับ เราก็เติม หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเข้าไปฮะตุบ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 เข้าไปมันก็จะมีสารละลายความเข้มข้นสิบสามมิลลิ ซีเมนต์กับสารละลายเข้มข้นหนึ่งส่วนอ่ะไอสิบสามมิลลิหนึ่งส่วนแล้วก็อีกเก้าส่วนเป็นสารละลายความเข้มข้น ศูนย์จุดสาม อีกเก้าส่วนกะกะเอาเลยฮะไม่ได้ใช้กิโลชั่งเอาแบบง่ายๆ แต่เดี๋ยวคราวหน้าเราจะใช้กิโลชั่งกันทำให้มันยากขึ้นคราวนี้เอาง่ายๆก่อนไอ้ทฤษฎีเอากิโลชั่งอะไรอ่ะทฤษฎีสารละลายอ่ะผมเล่ามาแล้วนะตั้งแต่ อี พี แรกๆไปตามดูนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยสารละลายมันคืออะไรวะมึงพูดอะไรเนี่ยกูตามไม่ทันอะไรเงี้ยหรือไม่จำเป็นผมรู้อยู่แล้วดีมากครับ เราก็ได้ไปกันต่อสนุกขึ้น นี่เรียบร้อย ผมก็ได้มาละ เอาวะ สิบสาม แบ่งสิบ มันน่าจะเหลือสัก หนึ่งจุดสาม แล้ววะ วัดดู ปึง ชิบหาย ออกมา สองพันหนึ่งร้อย ไมโคร คือ สองจุดหนึ่ง เอาแล้ว ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ เหมือนส้มตำ เหมือนส้มตำใส่พริก ยี่สิบ เม็ดน่ะ เฮ้ย เด็กมันยังไม่ไหวเว้ย อะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม ที่ผมวัดเนี่ยวัดให้ดู เพราะว่าผมมีเครื่องมือวัดนะครับ เพื่อนๆจำสัดส่วนพวกนี้ไปได้เลยนะ ผมกะกะเอานะ เพื่อนๆลองแปลงดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นต่อ มันเยอะเกินอะที่เราคิดไว้ หนึ่งจุดสาม สิบสาม แบ่งสิบส่วนมันต้องเหลือ หนึ่งจุดสาม วะ ทำไมมันเป็น ยี่สิบเอ็ด วะ ดูอันอีกอันดิ สิบพันเก้า หนึ่งจุดเก้า ใกล้ๆกันนะ ใกล้ๆ ยี่สิบเอ็ด ไปดูอีกอันดิ ออกมาเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ด โอเคไหม พันเจ็ดหารพันหนึ่งจุดเจ็ด มันใกล้ๆแถวๆนั้นนะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อีกอันดิ สิบ หนึ่งจุดเก้าสองแปด อืม หนึ่งจุดเก้าสองแปด มิลลิ อืม มันหน่วยระวังสับสนนะ อืม มันก็ประมาณเดียวกันนี่หว่า แล้วทำไมมันถึงไม่เท่ากันเป๊ะล่ะ ข้อที่หนึ่ง ผมไม่ได้ใช้อะไรคนครับ ผมแค่เทน้ำลงไปเรื่อยๆ ให้ ให้แรงกระทบของน้ำมันหมุนเวียนกัน แล้วผมก็วัด ผมไม่ได้ใช้อาแท่งมาคน สอง วิธีทำแบบนี้เป็นวิธีทำที่ง่าย แต่ความคลาดเคลื่อนมันก็มี นี่คือความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้น แล้ววิธีทำที่ถูกต้องอ่ะ แบบหลักเลยทำยังไง เราก็ต้องหาภาชนะมาหนึ่งอันครับ แล้วก็ทำการผสมน้ำลงไป เพื่อให้ได้น้ำ เอ่อ ไอ้แก้วเนี้ย ปริมาตรมันคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับ ก็คือใช้แค่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ แต่ถ้าจะทวงกันเป๊ะๆเลย แล้วก็ใช้การคนสารให้มันละลายเนียนเข้าหากัน ค่าจะเป๊ะมากครับ เพราะจะเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ค่อยแยกออกมาเป็นส่วนเล็กๆ อันนี้ผมแบ่งส่วนเล็กแล้วค่อยเติมน้ำ เอาแบบง่ายๆ โอเคไหม เผื่อบางที เฮ้ย กูใช้นิดเดียว หยอกออกไปปุ๊บ ประมาณนี้แล้ววะ แสดงว่าหนึ่งในสิบมันได้เท่านี้ งั้นผมทำไงอ่ะ มันเข้มไป เข้มไปก็ ออกมา สอง สอง มิลลิใช่ไหม อยากได้หนึ่งใช่ไหม ทำไง แบ่งครึ่งดิ เทแม่งครึ่งหนึ่งใช้วิธีเดิมเลย เทแม่งอย่างละครึ่ง ครึ่งแก้ว เทน้ำใส่เข้าไป ตูมเข้าไป วัดดิ อ่ะ ดีขึ้นไว้ พันยี่สิบสอง ไมโคร หรือ หนึ่งจุดศูนย์สองสอง มิลลิ อืม ได้แล้วที่เราต้องการ โอเคไหมครับเพื่อน อ่า ประมาณนี้ฮะ ถ้ามีเครื่องวัดมันก็จะง่ายหน่อยครับ เพราะอะไรทำไมต้องวัด ปุ๋ยอ่ะ เห็นเม็ดอย่างนั้นอ่ะ มันเข้มข้นนะ เวลาเขาโรยอ่ะ ก็ถึงให้โรยขอบขอบกระถางไง ให้มันค่อยๆซึมไง ให้มันน้ำค่อยๆซะลงไปไง แต่ผมอะเอามันมาละลาย ผมก็เลยเห็นว่าความเข้มข้นมันขึ้นเว้ยเฮ้ย เออ ไอ้ปุ๋ยพวกเนี้ยไปโรยมั่วพืชตายนะเว้ย เขาเรียกว่าดินมันเค็มไง นั่นแหละ ใส่ไอ้ปุ๋ยพวกนี้เยอะนะครับ แล้วก็ใส่แค่นี้ นี่คือการทดลองหยิบมือ หยิบมือแบบโง่ๆ ผมยังไม่ได้วัดเลยนะว่าหยิบมือมากี่กรัม อีกอันหนึ่งได้อะไร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หรือ หนึ่งจุดสองเก้าห้า เห็นไหม เพี้ยนอะไรเห็นไหม เพราะอะไร ก็เทแบ่งมาจากฐานเดียวกันนะแต่แบ่งคนละครึ่ง จริงๆแล้วเราต้องใช้ปริมาตร หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ใส่น้ำสองอันเข้าไป แล้วก็ใส่น้ำสอง ใส่น้ำแก้วเมื่อกี้ลงไปนะครับ แล้วก็เอาน้ำเจือจางเข้าไป แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วแบ่งครึ่งมันก็จะเท่ากัน อันนี้มันมาจากคนละแก้ว ปริมาตรในการเทแบ่งครึ่งผมมันไม่ครึ่งจริงไง มันเลยมาประมาณนี้ แต่ก็ใช้ได้ครับ พอหยวนหยวนพอไปกันได้ต่อ เพราะอะไรถึงหยวนหยวนได้ เพราะอย่าลืมนะในภาชนะที่ผมใช้เนี่ย โอเค ไอทีแรกที่ตวงอ่ะที่บอก ที่บอกให้ตวงคือ ตวงเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกพืชเลย ใช้น้ำในปริมาตรนั้นน่ะเลย แต่ของผมมันเอาไปเติมฮะ พอไปเติมมันจะมีน้ำอยู่ปริมาณหนึ่งแล้ว เราแค่ไปเติม พอไปเติมมันก็ยิ่งเจือจางลงไปอีกกับสารละลายเดิม ซึ่งมีค่าไม่เกิน หนึ่ง มิลลิครับ เราก็ไปเติมฮะ ตัวไหนมันแห้ง ก็เติมเติมเข้าไป แค่นั้นเอง นี่คือวิธีง่ายๆ โง่ๆของผมในการทำปุ๋ยน้ำ อ้าว แล้วปุ๋ยที่เหลือพี่ ก็เก็บเอาไว้ไง ละลายไว้ก็เก็บเอาไว้ เดี๋ยวเราก็รอแบ่งออกมา แล้วเราก็วัด แล้วต้นไหนมันพร่อง หรือเราจะให้ปุ๋ยมันความเข้มข้นเท่าไหร่ เราก็ผสมเข้าไปครับ ง่ายไหม ประมาณนี้ ทีนี้ล่ะ ถ้าคนที่ไม่มีเครื่องวัด อี ซี ทำไงอ่ะ ก็ดูสเกลจากผมเนี่ย ผมเริ่มต้นจากการเอามือหยิบปุ๋ยขึ้นมาแวบหยิบมือหนึ่งด้วยมือขวานะ จีบไปหยิบจีบขึ้นมาปุ๊บ โยนลงไปในแก้วนะครับ แก้วเจ็ด เอ่อ แก้วหนึ่งลิตร แก้วหนึ่งลิตร แล้วผมก็ใส่น้ำเข้าไปหนึ่งลิตร แล้วผมก็ทิ้งมันไว้ หลังจากนั้นผมก็แบ่งหนึ่งลิตรออกมาเป็นสิบส่วน ก็แบ่งส่วนละ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร อ่ะ ความเข้มข้นมันก็ยังเข้มไป มันจะออกมาประมาณเมื่อกี้ที่วัดออกมามาประมาณสองกว่าๆ ซึ่งเราต้องการแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าคุณมีแก้ว หนึ่งจุดห้า ลิตร คุณก็ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นแหละ มันก็จะออกมาประมาณ หนึ่ง มิลลิซีเมนส์ โอเคไหม อืม ถ้าคุณไม่มีเครื่องวัด คุณก็ต้องมีเครื่องตวง เออให้มันหรือจะใหญ่กว่านั้นก็ได้สารละลายก็จะไม่เกินครับเอาสูตรนี้ผมไปดูนะฟังที่ผมพูดแต่ต้นลองลอกลอกสมการดู นะครับแล้วก็ไปแบ่งแบ่งแบ่งออกมาก็จะได้ประมาณเนี้ย สำหรับสูตร สิบหก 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 นะครับยี่ห้ออะไรผมไม่บอกแล้วกัน ประมาณนี้แหละสูตร สิบหก แต่ถ้าเป็นสูตรตัวเข้ม สิบห้า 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 ก็จะอีกแบบนึงนะ เพราะว่าตัวเลขเริ่มต้นไม่เท่ากัน นะเอาที่ผมทดลองเนี่ยเพื่อนเอาไปใช้ได้เลยนะผมวัดค่า อี ซี จริงๆหรือต้องการจะตวงก็ตวงตามที่ผมบอกเนี่ยแบ่งสัดส่วนตามนี้เลย นะครับอ่ะวันนี้ก็เล่าให้ฟังทำให้ดูนะครับเอาใจสู้ ไปด้วยกัน <laughs> สู้เรื่องอะไรวะ <laughs> เราอยากให้เศรษฐกิจดีขึ้น นะครับเราต้องการคนที่มาทำเศรษฐกิจเราได้ดีขึ้นและเราก็ต้องการความมั่นคงด้วยและที่สำคัญ เราต้องรักกัน นะครับทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปต้องมีเส้นมีกรอบมีเกณฑ์มองคนอื่นเขาบ้าง นะครับไม่ใช่จะเอากูจะเอาอย่างเดียวเลยมองคนอื่นเขาบ้างให้เขาบ้างคุยกับเขาบ้าง นะครับคุยกันดีๆปรึกษากันดีๆทางลงมีเยอะแยะครับส่วนใหญ่ แม่งจบไม่สวยทั้งนั้นนะ คุยกันนะเหมือนผมเนี่ยมีอะไรผมก็มาเล่าให้ฟังคุยกันเอาใจเขามาใส่ใจเรามั่งเคยฟังไหมเพลงของแอด เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเราจะรู้ว่าเขาคิดยังไง เออถ้า ถ้าผู้ใหญ่เป็นแบบนี้ จะดีขึ้นลองฟังความคิดของเด็กมันมั่งฮะ เด็กสมัยนี้ไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนครับและเด็กสมัยก่อนก็ไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนๆครับ มันเกิดจากการที่เราไม่ศึกษากันนะ เออเราต้องปรับตัวเข้าหากันครับเพราะโลกมันกำลังบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆครับเราจะไปตึงตึงไม่ไหวฮะ เออเราไม่ใช่อเมริกาฮะ <laughs> ตึงไม่ไหวอเมริกายังตึงไม่ไหวเลยมึงเป็นใครก็ต้องปรับตัวเข้าหากันโอเควันนี้แค่นี้ครับขอบคุณครับ